จะลงไหนอ่ะ
ลงมาเขียนดู
ไปอู่เรือ
ไม่ทันแล้ว
ได้ได้ได้
ขอตึงๆละกัน
ตึงเกลียด ตัวมันมีตัวเพิ่งโดดด้วย โอ้ยคนไม่มีปืนก็ยิงไม่ตาย
พี่เผาสามไม่เก็บนิดหน่อย
อะไรอะไรเขานี่ของเขา
ไม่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 
เขาต้องเก็บให้ตัวเอง
เอาหาย จะตาย กูมีโคโน่นี่เนี่ยแตกหนึ่ง เฮ้ยของของ
อะไร ต้องเก็บเอาสิ
เอ้าจะเก็บดิมันเก็บได้ที่ไหนนะดูดิเนี่ย
เอาจะเล่นปืนอะไรเขาเขาเขาเล่นลูกซองอะ
เออโอ้
เอาเอา เอส เอ็ม จี ไป นี่ท้ายท้ายสอง
ท้ายบ้านก็มี
ฮะท้ายท้ายบ้าน
ใช่ท้ายบ้าน
นี่มุกเหรอ
ฮะ
นี่มุกเหรอ
เปลือกหอย
ฮะ
มันคือเปลือกหอยมันไม่ใช่หมู อะไรเฮ้ยมาแข่งกันอย่างนี้อะเกินได้เดินเห็นเดินผ่านหน้าบ้านนะเดี๋ยวก่อนดักตีเลย
อุ้ยลง
ดักตีแม่ตัวเอง
ตีแม่เดี๋ยวต้องโดนตีนนี่นะ จะเล่นสกา
หา
ไม่เจอไงเนี่ยหาอยู่เนี่ย หาจนอ้อมเมืองแล้วน่ะเมืองหนึ่งอะยังไม่ได้เลย
ข้างหน้า
อ้าวตัวมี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 ตัวตัวตัวมีตัวตัว
เอาเฮ้ยมึงทิ้งเพื่อนเลยเหรอโอ้โห
เอาเฮ้ย อย่างกะลั่นอย่ากะลั่นแข่งรถให้ตายเถอะ
ไปแล้วจ้า ไอ้ให้ลอยได้ลอยได้ลอยได้
ลอยตรงไหน
เอ้ยเอา
มา
เปิดซะตุ้ม ไปด้วยไปด้วยไปด้วย แตกหนึ่ง
ตัว
ไปชุบ ไปไวแท้
เขาวิ่งฟาร์มมาเรื่อยๆนะ ตัวแหละไม่มาสักทีอ่าอะไรหรอไหนดูซิ
โจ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 เอ้าทำไมไม่ได้ของมันบอกเลย Battle in อะไรอ่ะ ที่ทำแทนที่มันจะทำให้มันออกอ่านออกง่ายๆโอ้กราฟิกไม่พอหรือไง
ตัว
Battle in อะไรเนี่ย
อันนี้มันท่าอะไรอ่ะ
ท่าของตัวเปล่าไอ้ท่าเป่งมือ
ท่าไหน
ไอ้ท่าเป่งมือของพิคัสสุ
หรอ
น่าจะใช่
โอ้โห จริงเหรอเขาไม่ได้เอาท่ามาดิ
อ๋อ Battle in Style โอ้โห ต้องมาอ่านตรงนี้
โอ้ยนี่สำเนียงอีสานมาเต็มแบทเทิลอีสไตล์
Battle in Style
โคตร ลิ้นลิ้นลิ้น
อังกฤษได้
ลิ้นเป็นอะไรคน
อังกฤษได้เกียรติสูงครับทำไมหรอ แตก ไฮไลท์เซฟแต่อัดตัวไม่ได้ยิงหัว
ตัว ตัวเห็นอะไรแดงๆไหม
อ่ะชอบอยากโดนเหมือนกันขอสักทีเน้นๆมา เต้นด้วยมา เจอเจอเจอ พระเจ้า เจ้าเขาไม่ลงไปก็ลงครับ
เขาไม่ไว้ใจเลยอะ เลโซนอะ
ถ้าเป็นคนดีพระเจ้าต้องให้อภัย เรียบร้อย แล้วพระเจ้าเป็นคนดี แต่ว่าคนเป็นคนไม่ดีพระเจ้าเลย เฮ้ย ติดรอด แตกหนึ่ง ดาวแล้วเหรอ เออดาวแล้วเหรอ
โอ้ยเลือดเลือดเลือดเหลือครึ่งหลอดแล้วครับ
ใครอะ ใครอะ มานี่มานี่มานี่
<laughs>
มาชุบตรงนี้มาชุบ
อะไร เย็นยาหาทำเขาวางระเบิดไว้ตรงนั้น
มาชุบตรงนี้มาชุบตรงนี้มาเร็วมาเร็ว เดี๋ยวมีคนตายเดี๋ยวมีคนตายจริง
มีตัวมา
ขอแล้วอย่าทักทายไหนอะตัว
เสียงรถไง
มาดิอยู่ไหนอะ มันมันมันอยู่บ้านแอลอยู่บ้านแอล ไปใส่มานี่
เอาตัวตัวที่อยู่
รถ กูรังแกน้อง
ฮะ รังแกคนเขาก็ยิงน้องไม่ได้
เอ้า
ออกมา ว้ายว้าย ตายเถอะเป็นอะไรตายอ่ะ
เออ เอ้าแกก็ดูกล่องศพสิดูกล่องศพเอ้า เอาก็ก็โอ้
เป็นไรตายอะครับ เป็นไรตายอ่ะ
โอ้โหเกิน
เป็นลมแดดอ่ะ เป็นลมแดดอ่ะเราอ่ะ
เดี๋ยวภาพโพสแบบ <coughs> เชิงตึงหมด คนดูต้องหกคนอาไข่ที่หน้าเขาหมด
ตาย เขาโดนเลดโซนตัวโดนเอรอบ
ใช้ความไวใช้ความไวนิ้วไอ้ไอ้เฮ้ยเอาแล้วกูไปวางกับระเบิดเอ้า จุบได้ไหมมีเหรียญไหม
อะ
มีเหรียญไหมมีเหรียญไหม
มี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 เดี๋ยวเขาไปชุบตรงนู้น วงแค่นี้ทำอะไรเขาไม่ได้บอกเลย
ได้ทำอะไรไม่ได้
โอ๊ยแรงแรงแรงวงแรงวงแรง
เราทำอะไรไม่ได้ เจอแล้ว
อุ้ยเกือบไม่เกือบตายเกือบตายให้ตายเถอะ ตัวไม่ตรง
อาเขโทษโทษ ลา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 